ที่เห็นอยู่ในเบื้องหน้าของทุกท่านนะครับเป็นโครงสร้างภายในของผลิตภัณฑ์ DSP Amplify ZAPCO อนุกรม Harmony Bluenote หรือ HB Series ในรุ่น HB 48 ADSP เป็น DSP Amplify ที่รองรับสัญญาณขาเข้าจาก High Power ของวิทยุติดรถยนต์ที่เป็นวิทยุ OEM และสามารถที่จะปล่อยสัญญาณ Line Out ขาออกได้ถึง 8 Channel เรียกว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้เป็นอย่างดี โครงสร้างภายในอย่างที่เห็นนะฮะเป็นปริ้นแบบ glass epoxy สองหน้านะฮะเป็น Double Side Dual Layer แล้วก็เป็นแบบ Plate to Hole สังเกตว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเน้นใช้อุปกรณ์แบบ SMD เพื่อให้ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของวงจรแหล่งจ่ายไฟนะฮะก็จะเป็นมีวงจรฟิลเตอร์ แล้วก็มีขดลวดเนี่ยที่ช่วยในการกรองแรงดันให้มีความราบเรียบ ส่วนเทคโนโลยีรองรับสัญญาณขาเข้านะฮะจะเป็นเรื่องของผ่านเข้ามาทางด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์ชิปที่เป็น Analog to Digital Conversion เป็นเทคโนโลยีระบบ 12 บิต เสร็จแล้วทางด้านขาออกนั้นจะเป็นชิป Digital Audio Conversion หรือ DAC ที่เป็น 24 บิต 192K แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบควบคุมสั่งการที่เป็นชิป IC เป็นส่วนใหญ่นะสังเกตว่าโครงสร้างภายในของ DSP Amplify รุ่นนี้จะใช้แพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ที่ ZAPCO ออกแบบขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับ DSP Amplify อนุกรม HB Series เพราะนั้นเนี่ยก็จะเน้นเรื่องความกระทัดรัด แล้วก็ให้ประสิทธิภาพการทำงานในระดับสูงนะครับเพราะนั้นเนี่ยความแตกต่างเขาเมื่อไปเปรียบเทียบกับวงจรในอนุกรมอื่นที่เป็น DSP Amplify ของ ZAPCO ก็จะดูแตกต่างกันออกไป เพราะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความลงตัวนะครับเป็นความลงตัวที่ออกแบบขึ้นมา แล้วก็นี่คือชิป IC ของ DSP Amplify รุ่นนี้ก็จะเหมือนกับรุ่น 46 ก็คือ 48เนี่ยมีภาคขยาย 70 วัตต์คูณ 4 เช่นเดียวกันนะจัดว่าเป็นเทคโนโลยีโครงสร้างภายในที่ดูแล้วไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับ DSP Amplify ZAPCO HB 48 ADSP.